นอกจากกระแสละครที่ fever มากๆแล้ว อีกกระแสหนึ่งนะคะที่ไม่น่าจะแพ้กันนะคะ ก็คือคงจะเป็นรูปนี้
โอ้
ดีงามดีงามแต่ไม่คุ้นตากติลุคนี้
อืม
โอ้ยแซ่บมาก
โอ้ยอะไร
เออชอบเสียงชอบเสียง
เออ
โอ้ยตายแป๊บเลือดกำเดาพุ่ง ตีน้อยแล้วก็ทำตา แล้วก็มี โอ้ยดีงามมากค่ะ
นี่ไง
อืม
เขินไหมเวลามีแบบว่า ชะนีมาเม้นอย่างเงี้ย
ถ้าเมื่อก่อนเด็กๆอาจจะเขินแต่ตอนนั้น
เหมือนโดนแบบว่าลวนลามทางจิตวิญญาณเหมือนกันนะ
อันนี้เป็นเป็นงานชิ้นแรกที่เราได้ถอดเสื้อโชว์อย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งตอนแรกเราก็แบบ
เออเออ
เหมือนแบบงงๆอยู่ว่าไอ้คนดูจะชอบหรือเปล่าแต่พอออกมาแล้ว
โอ้ชอบไหมฮะ ค่ะ
เหมือนเขาก็ชอบแล้วแบบเราก็ดีใจเพราะแบบมามาตรงกับพ่อเหมพอดีแล้วก็
มีเหรือไม่ชอบ
เออเออ
เขาก็เออเห็นเสดียงแบบตอนนี้แปลงร่างมันเป็นอย่างนี้เขาก็
อ่าอ่า
เขาก็ชอบเราเองก็โอเคตรงไป
อ่าคุณต้องไปฟิตหุ่นเพิ่มไหม
ปีก
ส่วนตัวเองก็ออกกำลังกายเพิ่มอยู่แล้วครับคือออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมแบบเพื่อแบบงานชิ้นนี้
อ่า
นี่ ห้างเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านฉันฉันเดินไปยืนดู
โห ชีวิตนะตอนนี้ได้แต่ดูรูปแล้วแหละ
เออ เดินไปไปยืนดู
เออ แล้วก็ประกาศบอกทั้งห้างด้วยนะคะวันหนึ่งรูปหายก็อย่าได้สงสัย
เจมส์เข้าวงการมาสี่ปีแล้วนะคะถ้าถามย้อนกลับไปถึงตอนนั้นหน่อยเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจเข้าวงการบันเทิง
ครับ อืม ถ้าพูดกันตรงๆนิดนึงนะครับซึ่งผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังคือพี่เอหลอกผมมาที่นี่ครับ
หลอกมา
หลอก
ยังไงยังไง
เริ่มเป็นอย่างนี้ครับพี่เอบอกว่า
เออเออ
น้องเจมส์น้องเจมส์คิดดูนะน้องเจมส์กลับไปเมืองไทยนะ น้องเจมส์จะได้ตีกอล์ฟทุกวันเลย
อ๋อคุณน่ะชอบตีกอล์ฟเขาเอาเรื่องนี้มาหลอกคุณเออ
ใช่ ถูกต้องครับ แล้วผมก็คิดเออว่ะจริงเพราะที่ฮ่องกงสนามกอล์ฟแพงมากก็เลยอ่ะก็ได้ครับลองดู
ฮะ
โอ้
ก็เลยกลับมาเลยครับ
เขาก็จับจุดถูกนะ
แล้วไง
กลับมาก็ไม่ได้ตีกอล์ฟเลยครับ
<laughs>
ทุกวันนี้ยังไม่ได้ตีเลยฮะ
ครับผม
เวลาเข้าสังกัดเอสุภชัยนี่ได้ขึ้นชื่อเลยว่าเขาต้องมีการฝึกเด็ก
อืม ครับผม
กว่าที่จะปล่อยลงสู่สนามจริง
อือฮึ
คุณต้องผ่านอะไรบ้างคุณต้องฝึกอะไรบ้าง
โอ้ผ่านเยอะมากๆครับ
อืม
วันแรกเลยจำได้ที่ไปบ้านพี่เอไปถึงปุ๊บ พี่เอก็น้องเจมมีคลาส acting ก็ไปเรียนสิเฮ้ยจริงเหรอ
อ้าวตีกอล์ฟเวลาตีกอล์ฟสนามกอล์ฟ
ไป <laughs>
อะไรว่า acting คืออะไรเอาเอาโอเค
acting อ่ะโอเคไปหลังจากนั้นพี่เอเขาก็ให้ค่อยๆเรียกมาเรื่อยๆแบบทุกซัมเมอร์เขาจะเรียกไปที่บ้านเขาทุกวันไปฟิตเนสก่อนเช้าต
เออ เออ่
อด้วยเรียนเดินแบบ
เออ
อ่าฮะ
เรียนร้องเพลง
เออ
อืม
เรียน อ่านอ่านหนังสือ
เออ
เรียน acting อะไรอย่างเงี้ยครับ
เจมส์ได้อะไรกับวงการบันเทิงบ้างคะ
สิ่งหนึ่งที่ผมได้ที่ผมรู้สึกจากการทำงานมาหลายปีคือเมื่อก่อนผมจะเป็นคนเครียด
อืมอืม
คือเป็นเด็กแบบอยากทำให้ดีครับ
เออเออ
เหมือนกึ่ง perfectionist นิดนึง
อ่าอ่า
แต่เรากลับรู้สึกว่าพอทำงานไปเรื่อยๆการเอนิสัยแบบนี้มันมันใช้ไม่ได้ครับ
อ่า
มันสำหรับการทำงานมันไม่ค่อยดีครับมันเราจะคิดมากเราจะเครียดแล้วเราจะไม่มีความสุข
ค่ะ อ่า
แต่ทุกวันนี้ครับเราทำงานเราทำ อะไรที่เราอยากทำเราทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็เราทำอยู่ภายใต้กฎที่มันควรจะทำอืมนี่คือ
อืม อืม
อือฮะ
สิ่งที่เราได้จากการทำงานมาคือ
มันเป็นศิลปะเนาะ
ใช่มันเป็นอาร์ตมันคือควรจะทำด้วยใจจากความ
อืม
อืมอืม
อืม
รู้สึกไม่ใช่ทำด้วยเพราะมันควรจะเป็นอย่างนี้เพราะคนอื่นบอกควรจะเป็นอย่างนี้
อืม
อ่า
เพราะสมองเราบอกควรจะเป็นอย่างนี้เราควรจะทำจากใจเราครับ
อ่า นี่
อืมแล้วอย่างนี้ช่วงนี้เวลาท้อเวลานอยอะไรเงี้ยเราปรึกษาใครอะคะ
ถูกใจไปหมด
ถ้าเกิดเรื่องงานเราก็ต้องปรึกษาพี่เอพี่อา
อืมอืม
อืม
อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรื่องส่วนตัวเราก็จะปรึกษาพ่อบ้างปรึกษาแม่บ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า แม่ดูละครแล้วแม่ว่าไง
เออใช่
แม่ร้องไห้
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ
แม่ร้องไห้เหรอ
ทำนี้ร้องไห้ขนาดนี้เลย
เหรอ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 
จริงครับก็คือเขาเหมือนเขา
สงสารเหรอ
สงสารลูกแล้วแบบเห็นลูกแบบต้องแบบเวลาลูกร้องไห้แม่ก็ร้องไห้ตามแล้ว
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
หรือว่าแบบช้างตายแม่ก็ร้องไห้ตามเลย แต่เขาชอบเขาบอกเขาก็ดีใจเขาก็ภูมิใจกับเราครับคือ
เออเออ
เออ
เออเออ
ทั้งอากงอาม่าก็ดู
แล้วจากนี้ไปวางแผนเอ่ออนาคตในวงการบันเทิงยังไงบ้างคะ
ก็จากนี้ไปเราก็อยากเป็นนักแสดงที่ ทำงานให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ต่อไปเรื่อยๆ
นอกจากว่าการแสดงเขาจะพัฒนาแล้วนะคะคุณเขายังมีความสามารถพิเศษนะคะในการสื่อสารกับสัตว์ได้นะคะ
<laughs> ครับ
คนอะไรนะคะสามารถตีสนิทกับช้างได้ คุณทำไงอ่ะคุณตียังไงตีสนิทช้าง
ก็คิดซะว่าเขาเป็นคนนะครับ
อ๋อเหรอ
จริงครับก่อนที่จะไปขี่เขาอะครับเราต้องทำความคุ้นเคยกับเขาก่อนใช่ไหมครับ
อืม อ่าอ่า
ต้องเหมือนแบบ ต้องให้อาหารเขาต้องพูดคุยกับ
เอากล้วยไปให้
เออเออ
เขาใช่ครับ
ประจบประจบ
พูดคุยกัน
จบกับเขาแบบสุดๆต้องอยู่บน
อืม
หลังเขาแบบทั้งวันนะครับเพื่อที่เขาจะได้แบบจำ
อ๋อเหรอ จำความรู้สึกได้
จำความรู้สึกได้อะไรอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นเขาจะจำเราได้แล้วครับ
แล้วคุณพูดไหมคุณพูดภาษาอะไรยังไงกับช้าง
พูดปกตินี่แหละครับแมมมานี่แล้วก็ดึงหูเขามาอะไรอย่างนี้ครับผม
คุณพูดยังไง อ๋ อ
เราจะรู้อะครับว่าเขาว่าเขาเหนื่อยไม่เหนื่อยเราเราขี่เขาอยู่ไงครับเราจะรู้ถ้าเกิดเขางองแงก็บอกอ่ะขอพักก่อนดีกว่าครับเพราะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยว
เออเออเออ
ช้างตกมันก็ไม่ดีเนาะ
เออเออ
<laughs>
เพราะฉะนั้นให้มันพักเถอะ
อ๋อนางจะวีนใช่ไหมะ
ใช่
ถ้าสมมติว่ากองราพนาสูรเนี่ย
วีน แล้วยิ่งถ้าเกิดช้าง
จะไปกันใหญ่เนาะ
ช้างผู้ชายมาเจอช้างผู้หญิงนะครับ
โอ้โหยังไงคะคุณต้องจับแยกเหรอ
คือต้องแบบต้องพยายามต้องเราเราขี่เราก็ต้องพยายามให้แบบไปเอ้ยอย่าอย่าอย่า
ยังไง อย่าเจอกันอย่าเจอกัน
อย่าเจอกันเนี่ยไอ้นั่นก็จะเข้ามาไปไปไปไอ้นั่นก็จะ
อ๋อ
สุดท้ายผมลงแล้วครับลาแล้วครับพี่
อ๋อ เออ
ลงเลย
ปล่อยให้เป็นเรื่องของช้างกันเถอะครับ
ให้เขาไปพูดคุยกันให้ไปหนุ่งหนิงกันนิดน
อืม
เออคือถ้านางโมโหนางไม่พร้อมมันจะยุ่งไปกันใหญ่
ึง มันจะยุ่งครับ
อ่ะเดี๋ยวจะบอกนะคะว่าเล่นดีกันทั้งคนทั้งช้างเลยทีเดียว
ครับผม
ไปดูกันไหมว่าเขาเล่นกันยังไงเข้าคู่กันยังไงเชิญค่ะ
อืม
ฉันบอกแม่พังแล้ว
มองไม่เห็น
ว่าเรื่องเช่นนี้ต้องเกิดขึ้นสักวัน ไม่ต้องมาปลอบใจฉันหรอกแม่พัง เนี่ยเขาก็เอางวงจูงเราไป อันนี้อันนี้คือฉากนี้ไม่ได้บล็อกไว้นะครับถ้าเล่นเล่นกันเองกับอาเชาก็ดึงไปเรื่อยๆ
โอ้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  ตอนออกมันจะไม่มืดใช่ไหมพี่นุ้ย
อืม
โอ
น้ะฉากนี้ไงที่บอกว่า <laughs> ทำยังไง
เออเออเออ โถโถโถ
เฮ้ยได้ละ
แม่บางโต ฟื้นแล้วหรือ
เออกำกับมันยังไงอ่ะ
เออแล้วบอก
แม่บางโต
ก็บอกว่าเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับควานช้างจะมาบอกว่า
แม่บางโต
แล้วเขาก็จะแบบฟืบอย่างนี้ อันนี้เขาให้เขานอนเขาก็นอนเลย
อย่างเพื่อนเล่น
ครับผมแต่น่ารักดีครับ
ช่วงที่
อืม
ช้างน่ารัก
เป็นควานช้างก็ฮอตหนักมากถึงขั้นมีแฟนคลับเนี่ย create แต่งกลอนมาให้อ่านด้วยนะ
เออเอาสิ
คิดถึงพี่เสบียงรูปงามจริงๆหนอ
อืม
สุดหล่อกลางป่าพนาสัน คูสุดทั้งแถบไพรวัน
มีคู่
หาใครเปรียบนั้นไม่มี สูงชลูดตูดกลมผมยาวกริบ
อ๋อ
หนวดกระดิกพูดทีมีหวั่นไหวตาเรียวหยีจ้องทีแทบละลายทั้งเครางามคางยาวเขากันไป เสื้อเอวลอยเปิดไว้โชว์สะดือ
เออเนี่ยอันนี้นะควรจะได้เป็นหลักสูตรในภาษาไทยนะจริง
นี่นี่ เห็นบอกว่า
ทำไมอ่ะ
เราเอาน้ำลายเราให้ให้ให้ช้างกินด้วยเหรอ
ใช่ครับเหมือนเหมือนเป็นเทคนิคคือ
ยังไง
ๆเขาจะได้รู้จักเรา
เราเอาน้ำลายของเราผสมกับกล้วยที่เราจะให้เขาอะครับ
เออ
ฮะ
ช่วงแรกๆนะครับช่วงแรกๆเฉยๆแล้วก็เขาให้เขาเพื่อที่เขาจะได้จำกลิ่นเราได้แบบจริงๆครับ
อ่
อ๋อเหรอ
จริงครับเป็นเทคนิคที่ควานช้างเขาใช้กันนะครับผม
า
อ๋อเออแปลกเนาะเพิ่งรู้
แล้วเราต้องกินน้ำลายช้างไหม
ไม่กินครับแต่บางทีมันก็ช่วยไม่ได้ครับเพราะเขาแบบเวลาเขาสะบัดงวงทีก็ปุ๊บ
แฟต แฟน
เออ
แฟต
นี่ไงมันก็เป็นการตีสนิทช้าง
ใช่ครับผมเราบอกอ่ะเองเอาของข้าไปปุ๊บ
เออของช้างเหมือนกัน เออ
แต่ชีวิตจริงของเจมส์นี่เขาเลี้ยงแมวจ้าเออไม่ได้เลี้ยงช้างนะจ๊ะ
<laughs> น่า ครับ
เน่เออ
มีกี่ตัว
เอ่อตอนนี้ทั้งหมดของผมมีห้าตัวครับผม
ห้าตัวเหรอ
ใช่ครับ
ชื่อเขาน่าสนใจมากนะแมวเขา
เช่น
แมวเขาชื่อน่ารักมากคุณบอกมาสิ
เออแจมมี่ซนซนงำงำเงี้ยวเงี้ยวมอกก้า
งำงำ
งำงำเงี้ยวเงี้ยว
เงี้ยวเงี้ยว
ซนซนไอตัวพวกเนี้ย
เออ ไอ้งำงำกับเงี้ยวเงี้ยวมันเกิดมาได้ยังไง
อ่ะ
นี่ก็คือมันเกิดจากการที่เอ่อเราไปกินขนมจีนนมนมจีนน้ำเงี้ยวใช่ไหมครับกับพี่อา
อ๋อ โอเค
แล้วพี่อาเขาก็กินแบบ
ผู้จัดการคุณอะ
พี่ผู้จัดการผมเขาก็กินแบบงำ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 
เออ
แล้วผมก็เออมันก็เจ๋งดีนะงำงำเงี้ยวเงี้ยวงำงำ
เออ
แล้วพอได้สองตัวนี้มาครับงำงำเวลามันกินครับมันกินจุมากมันจะเป็นตัวที่อ้วนที่สุดในบ้านมันก็จะ
อืมอืม
อ๋อ
งำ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 
อ๋อมันอย่างนั้นจริง
อ๋อเหรอ
ผมก็อ่ะเองชื่องำงำไป
ๆเออเออ
ส่วนเงี้ยวเงี้ยว ผมบอกตรงนะครับเขาร้องเขาไม่ร้องแบบอ้าวไม่ไม่ไม่ใช่เขาร้องเงี้ยว
อ๋อเหรอ
เงี้ยวเงี้ยวเขาร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
แค่อย่างนี้
เหรอ
จริงๆครับแล้วก็อ่ะงำงำเงี้ยวเงี้ยวแล้วกันอย่างงี้ครับผม
โอ้ยเอ็นดู
อ่ะไปดูนางกันเถอะ
ใช่
สวัสดีครับ ได้เวลาแนะนำแมวเหมียวแล้วนะครับผม
อันนี้เพิ่งได้มาแรกๆครับงำงำเงี้ยวเงี้ยว
อุ้ยน่ารัก
นี่ งำงำ นี่เงี้ยวเงี้ยว
น่ารัก
อันนี้แจมมี่
ซอนๆน่ารักอ่ะ
อันนี้ซนซนอย่างที่บอกชื่อก็ซนนะอ่ะ
เอ้ยคุณเลี้ยงแมวด้วยอ้วนดีอ่ะ
สีสวยนะ
แล้วก็นี่ก็คือบ้านของพวกมันครับผม
ไหนอีนางกินเยอะตัวไหนอ่ะ
เออ
งำงำ
ตัวเล็กอยู่ อ๋อคุณมีบ้านแมวคุณมีที่เล่นอะไรเสร็จสรรพ
ใช่ มันง้ำๆนะตัวข้างบนนั่นนะครับ
อันนี้มันขึ้นยังไง
เออเออ
ใช่ตัวใหญ่ที่สุดเลยตัวนี้
เออแล้วดูวันนี้
อ่านี่ง้ำๆซนๆง้ำๆแจมมี่ เออเออเออ
โอ้นี่กำลังซนเลยเนาะ
ครับอันนี้ก็เงี้ยวๆมาเล่นด้วย
เออเราก็ชอบแมว
ซึ่งต้องบอกว่า
เออ
เงี้ยวๆเป็นผู้หญิงตัวเดียวในบ้าน
ฉันเป็นคนฉันไม่ใช่
อ๋อเหรอ
อ๋อมี
ไม่ใช่คนแมวอ่ะคนเล่นกับแมวก็เล่นอย่างเงี้ยเหรอ
มีตัว
ใช่
ครับ
มีตัวเมีย
มันก็สนุกอย่างนี้แหละ
ทำไมชอบแมวอ่ะ
แมวกับหมาไม่เหมือนกันนะแมวเราต้องไปเล่นกับมัน
ใช
ครับ
ห่มาเนี่ยมันจะมาหาเราเออ
มาหาเราใช่ไหมครับเพราะผมบอกว่าผมชอบบอกว่าแมวนิสัยเหมือนผู้หญิงครับ
เออ
คือแบบ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไม่มาเดี๋ยวก็งอนบ้าง
แล้วแต่อารมณ์นางอะ
ใช่เราต้องไปง้อเขาเราต้องแบบเหมือนเข้าหาเขาแล้วเขาจะแบบโอเคด้วยซึ่งเราก็เต็มใจที่จะทำครับผม
เหรอ
เน่